เอาเอาเอาชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
อิง อิงนี่มาจากอะไร อิงแอบแนบอิงหรือว่าอิงฟ้าหรืออะไร
น้ำอิงค่ะ
น้ำอิง ไปไหนแล้วครับมายืนด้วยกันสิ
moment เมื่อกี้ไม่ควรมีโบเลย
มามายืนด้วยกัน เราคืออนงนี่คือเรื่องของเรา
หนูเป็นชื่อเรื่อง
อืม
น้ำอิง เอาแบบแฟงๆเลยพุ่มกับอยู่นี่อนงอยู่นี่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บอกมาได้เลยเผื่อพี่ทำภาคสามจะได้ใส่ในบท
รู้สึกว่าได้รู้เรื่องราวของอนงกับโจในเมื่อก่อนมากขึ้นค่ะว่าเขากว่าเขาจะรักกันได้มันเป็นมาอย่างไงค่ะแล้วก็ มันรู้สึกเศร้าค่ะหนูเกือบร้องไห้ แล้วก็หนูสง
เฮ้ยโอ้โห แมนแมนก็ร้องไปแล้วเหรอ นี่เหมือนตอบเหมือนดูสารคดีเหมือนกันได้รู้เรื่องราวว่าเขาเป็นมากันยังไง
อ่ะแล้วแล้วน้องชอบซีนไหนสุด
ครับ